สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับช่อง Review Boy นะฮะ ก็จะมารีวิว เรารีวิวทุกอย่างนะฮะ ยังไงใครที่สนใจสินค้าอะไรก็ sub กด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะฮะ จะได้ เป็นกำลังใจกันในการรีวิวนะฮะ ก็วันนี้สั่งสินค้าตัวนี้เป็น อ่า กรวยดริฟนะฮะ เป็น กรวยดริฟที่ราคาไม่สูงนะ ประมาณร้อยกว่าบาท แล้วก็ เป็นพลาสติกนะฮะตัวนี้ซึ่งปกติกรวยดริฟเนี่ยมันจะเป็นเซรามิกหรือเป็นกระเบื้องนะ ผมก็ เลยยังไม่เคยเห็นว่าตัวเป็นพลาสติกมันดีไหมมันใช้ได้ไหม อันนี้เรารีวิวแกะกล่องกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวใช้จริงแล้วเดี๋ยวทำทำอีกคลิปหนึ่ง อันนี้นะฮะทางร้านเขียนข้อความด้วยครับ ขอความกรุณากดยืนยันรับสินค้าและสละเวลากดดาวให้คะแนนที่รีวิวด้วย โอเค ขออนุญาตแกะเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้อยากกาแฟแล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะ กล่องก็มาขาวๆใสๆ ขอดูด้านในนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่มีอะไรฮะ กล่องก็ไม่มีคู่มืออะไรทั้งสิ้นนะ แกะเลยดีกว่านะฮะ โอเค อันนี้เป็นกรวยดริฟนะฮะ อ่ะ แกะออกมาดู ก็เป็นพลาสติกนะฮะ เป็นพลาสติกใสๆ ก็ไม่มั่นใจว่าจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะ คิดว่ามันโดนน้ำร้อนมันจะละลายไหม มันอาจจะเป็นพลาสติกกันความร้อนนะฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สั่งมาก็คือเป็นตัวกระดาษกรองนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูก่อน อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีน อ่านไม่ออกเหมือนกัน นะแต่ขอดูกระดาษนิดนึง ก็สองอย่างนี้ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทนิดๆนะฮะ ไม่ได้สูง ปกติเราคงซื้อราคานี้ไม่น่าจะได้ อ๋อ นี้ดีฮะ แพ็คมาสองชั้น ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ โอเคครับ ก็นี่คือแกะกล่องนะฮะ เจ้าตัว กรวยดริฟที่เป็นพลาสติก นะ ก็เดี๋ยวลองใช้แล้วเดี๋ยวจะมา รีวิวอีกทีนึง เดี๋ยวจะรีวิวชงให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นกรวยดริฟกับกับกระดาษดริฟนะฮะ ครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตาม subscribe ไว้นิดนึงนะฮะ จะได้มีกำลังใจในการทำนะ ตอนนี้ยอด follow ก็ขึ้นมาไม่มาก แต่ว่าขึ้นมาเยอะจาก คลิปนาฬิกา เดี๋ยวจะมีรีวิวนาฬิกาตัว อ่า มี่นะฮะ ก็รอชมคลิปต่อไปครับ โอเคครับ วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ดูดิ โอเคนะ อันนี้โอเค ใช้ได้ โอเค ประมาณนี้ ครับผม ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ